เบียร์โพสต์โมเมนต์สุดท้ายกับท็อปพร้อมกับเผยสาเหตุที่เลิกนั่นเองหลายคนก็รู้กันดีว่าเป็นเน็ตไอดอลสาวที่เป็นสู้นักร้องเสียงดีที่ขณะที่การประกวดในเวที เอมเกลดักคาวอตนั่นเองหรือว่าเบียร์ทัตวันและสุมงคลที่เป็นอีกหนึ่งสาวที่ประกาศเลิกลากับแฟนหนุ่มท็อปและเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาโดยช่วงนี้ทั้งคู่นั้นอยู่ในระยะเวลาทำใจกันทั้งสองคนล่าสุดเบียร์เทวายนั้นก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์สุดท้ายในวันสุดท้ายในการเป็นแฟนกันกับท็อปและก็เขียนอีกอธิบายสาเหตุในการเลิกลาน้อยอย่างที่หลายๆอย่างรายละเอียดว่ามีโมเมนต์สุดท้ายของเราในวันสุดท้ายที่การเป็นแฟนกันเราไม่ได้เลิกกันด้วยไม่ดีนะคะแต่เราเลิกกันด้วยดีที่เข้าใจและเบียร์ก็ไม่เคยเสียใจที่รักที่ได้รักกันนั่นเองแสดงความรักต่อกันที่ผ่านผ่านทุกๆขนาดทุกสุขและด้วยกันท็อปก็เคยไม่เคยเบียร์ก็เคยถามท็อปว่าไม่ต้องมีงานในในให้คิดว่ามีอนาคตของในการครอบครัวให้ดูแลนั่นเองเบียร์เองก็เช่นกันด้วยหน้าที่ของเราสองคนนั้นตอนนี้ก็เราก็ไม่อาจจะมัวแต่ใช้เวลาอยู่กับด้วยความกับจริงๆนะคะเราต่างมีต้องการกลับไปเดินบนเส้นทางของเราเองแต่สำหรับที่ในที่ดีที่สุดก็คือตลอดเวลาที่คบกันมาเราพยายามจะเติมเต็มสิ่งที่ได้ในทุกๆเรื่องมันก็เหมือนอยากจะสำหรับ ที่เราสองคนต่างคนต่างคิดงานของเราของตนเองแถมตอนนี้แถมก็ยังหาเวลาให้กันอีกว่าหลายๆเป็นกลายเป็นว่าเราทำงานทำงานก็ไม่มีความสุขเราก็รักกันมากๆจะจะทำให้อะไรที่เราเป็นห่วงกันมากเกินไปเราทั้งคู่นั้นเป็นคน ข้างรักเหมือนกันแต่ก็ข้อเสียความขยันในการทำงานของเรามันอาจจะจางลงไปด้วยเรากำลังจำใจที่ต้องกลับมาเป็นเพื่อนกันเสียไม่ได้ไม่ได้เสียและไม่อยากจะมาผูกพันกันใหม่เพื่อวันอีกคนที่ไปเจอกับคนที่เหมาะสมมากกว่าแต่รู้สึกแล้วว่าเราก็แอบคิดว่าเอ๊ะวันหนึ่งเราต่างฝ่ายต่างไม่มีใครเราก็คงอาจจะกลับมาคุยกันได้ครั้งรักของเรายังไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวชาวเน็ตแปลว่า ไหมมานอนมาจากทางนั้นเองหลังจากนั้นเบียร์ก็เองก็ไม่ได้คาดหวังกับความรักมากมายอะไรนะคะหลังจากนี้ก็ยังคงไม่มี เวลาคิดถึงเรื่องความรักขนาดนั้นและก็ครั้งนี้ก็ไปในบทเรียนอะไรเยอะๆนั่นเองมากจริงๆเราต่างคนเติบโตไปด้วยกันขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่เราเคยพยายามหลายอย่างเพื่อเบียร์นะคะทำเอาบรรดาแฟนคลับก็แห่เข้ามาให้กำลังใจทั้งคู่อย่างถล่มทลายและพร้อมกับคอมเมนต์รัวๆรักกันเหมือนเดิมเมื่อแต่เดินด้วยกันนะไม่ได้แต่กอดกอดกันทั้งคู่นะคะเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะคะด้านในการตัดสินใจของพี่สองคนนั้นก็เลยเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะคะ รักเหมือนกันแต่ก็ด้วยกันไม่ไปด้วยกันไม่ได้เพราะเราพยายามตัดสินใจของเราสองคนยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่และรักกันแบบแฟนไม่ได้ก็ขอให้รักกันแบบเพื่อนดีต่อกันไปตลอดนะคะ